สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม ครับ มาเบิ่งเขาเจ้ากู้มันเด้อครับ นี่ครับ ลกเอาครับ ในหัวมันอวยสวยอยู่ ปานเล็บนางลำบ่โลดมึงเนี่ย มื้อนี้ก็แดดออกจ้างป้างอยู่ครับผม พุ้นน่ะ เขาเจ้าก็ลกทวนๆ อยู่พุ้น เอ้ย เนี่ย น่ะ เบิ่งหัวมันเด้อครับ พี่น้องครับ เนี่ย พุ้นน่ะ โอ้ย อวยสวยอยู่ ครับ เขาเจ้ากำลังถางลำครับ พุ้นน่ะ ชีวิตประจำวันของการกู้มัน ถางลำ พุ้นน่ะ เอาเบิดละ สุคลิปละ โอ้ย สวย มื้อนี้เจ้าเป็นพรีเซนเตอร์ให้ข่อยนี่เด้อ แหม มึงครับ ยายน้อยกำลังคอนขึ้นรถพุ้น ซุ่มคอนกับคอนครับ หัวดกคักเนี่ย อันนี้เก็บก็เก็บครับ พุ้นทั้งเก็บทั้งคอน บ่คาดอก แล่นได้ละนั่น พุ้นเขาเจ้าว่ารถคาครับ มันบ่คา มันขึ้นได้แล้วนั่น ขึ้นโคกได้ละ แล่นน้อยๆ อยู่นั่น ครับ หัวมันดกคักดกแน่ คันดินแห้งๆ นี่คือสิงามคัก ครับ เรากำลังไถน้ำมันมาครับผม ไม่ยอมถ่ายรูปเนี่ย มึงครับผม โอ้ หัวมันลองงามเบิดสวยอยู่ ใครสนใจ เอ้อ เหงือ กำลังคล้องขึ้นครับ หูขาดจ้อย หูเชือก นี่ครับ กำลังเอาขึ้นรถยกครับผม พู้นน่ะ คนมีแต่ผู้เก่งๆ ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เด้อครับผม ให้เขาเจ้าขึ้นมันก่อนครับ สวัสดีครับ